เงียบยังไงได้ตัวเนี่ย โอ้โห โอ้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  โอ้โอ้โอ้ย ไปไหนแล้ว เกือบไปครับ เป็นไงเรา เกือบไม่ทัน โอ้ย อยู่แล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้ว อยู่ไหม อยู่จ้า อยู่ไหม อยู่จ้า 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 สายตึงเข้าไว้ อย่าให้สายหย่อน อยู่จ้า อยู่จ้า อุ้ย เกือบหลุดแล้ว นิดเดียว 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 โอ้ย เกือบไปครับ เป็นไงเรา เกือบไม่ทัน โอ้ย แอร์ไลน์สีดำ แหมได้เรื่อง อ๋อ แล้วครับ มา กับคันด้ามไม้ไผ่ หลังเลิกงานชิวๆหนึ่งแต้มนะครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อน โอ้ย เกือบหลุดครับ เกือบหลุด เกือบหลุด อีกนิดเดียว โอ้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  ไปไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว หลุดแล้วมั้ง ไหนวะ เรียบร้อย โอ้ย เกือบครับ เกือบเกือบเกือบ เกือบไม่ได้ตัว <laughs> เฮ้ย เป็นยังไงกัน จับไปปลาจะหลุดทุกที โอเค รอดไป เกือบเกือบ อีกนิดเดียวลงน้ำแล้วครับ <laughs> ลกดีครับ อยู่จ้ะ โอ้โห เงียบกริบ เงียบกริบอยู่เลย เฮ้ย เงียบยังไงได้ตัวเนี่ย โอ้โห อื้อหือไซส์สวยด้วย เงียบกริบยังไง แอร์ไลน์สีดำจ้า โอ้โห ตัวนี้ไซส์สวยครับ ไซส์สวย ไซส์สวย เงียบกริบเลย แหม ไซส์สวยเลยตัวนี้ สองแต้มจ้า กัดไม่แรงนะครับตัวนี้ กัดไม่แรง ปลาใหญ่กัดไม่แรง เหยื่อแอร์ไลน์สีดำ รอกไบซันสไปเดอร์ กับคันด้ามรากไม้ไผ่ แต้มที่สองของเย็นนี้ครับ วิถีชีวิตอย่างพอเพียง หลังเลิกงานได้ปลาสองตัวนี้ก็สุดยอดแล้วครับ มาเงียบๆ แต่ได้ปลา โอ้ย หล่น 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 เดี๋ยว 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 โอเค สองแต้ม นี่แหละครับ ความสุขของคนตกปลาก็อย่างนี้แหละครับ คือบางทีช่วงเวลาหลังเลิกงานนี่แหละครับ ก็จะมีเวลาเล็กๆ น้อยๆ ให้ได้รีแลกซ์ ได้ผ่อนคลายครับ สรุปแล้วต้องกลับบ้านกันแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำแล้วครับ 6 โมงกว่าแล้วครับ 6 โมงครึ่ง 6 โมง 28 นาที โอเค ใช้เวลา 1 ชั่วโมงหลังเลิกงาน ก็เป็นอันว่าได้สองตัวนะครับ กับคันเบ็ดคู่ชีพ คันเนี่ยผมไม่แน่ใจยี่ห้อว่ามันยี่ห้ออะไร แล้วก็เวทเนี่ยมันก็ไม่มีบอกนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันตีแล้วดี ไม่อ่อนเกินไป ไม่แข็งเกินไป นิ่มดีนะครับ นี่สองตัวสำหรับมื้อเย็นนี้ ก็ได้อยู่ครับ สบายสบายครับ